ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เอาลงมาแป๊บนะครับ โนหนึ่งจริงๆไม่ใช่ คิดกันไปเรื่อย
พี่เดม
ว่า
พี่มีไอ้นั่นไหมไอ้ที่เอาไว้คราฟ AED อ่ะ
ไงลุงได้ธนาคารไหมเนี่ยลุง
ได้
ไม่มีก็ให้ไป
เพจแล้วมึงกันอีกเนาะ
อ๋อ AED หมดอต้องไป
น่ารักจริงนะพี่ผมบอกเลย
อันน่ะ
ผมช่วยทำได้นะเอเดียวางอยู่ตอนนี้
ตำรวจหมด แต่ตลอไม่มี เลย เออเงินแดงก็หมด
ลุงนั้นเด็กคนนั้นอยู่ไหมเนี่ย
ตีสี่อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ม่อนนะ
เอออยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ยังไปเล่นธนาคารอยู่เลยเมื่อกี้
ได้ข่าวว่าวินเหรอครับสีเหลือง
อะไรนะพี่
ได้ข่าวชนะเหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ฟุกครับ
ครับพี่ใช่ครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ปุ๊ก
ไปจ้าครับลุง
ครับเจอกันครับเจอกันครับ ไอ้เหี้ย
พี่ขาดขวดนึงไม่ใช่หรอ
มีสาวมารอด้วยเย้หล่อหล่อหล่อจัด
นั่น
น้องสาวครับน้องสาว
ขวดนึงไงไม่ใช่หรอหรือว่าครบแล้ววะ
ใช่ครับหน้าแก่
โอเค ไม่น่าแก่ค่ะแค่ลืมบางครั้งก็ลืม
ครับผมไม่น่าแก่เหมือนนี่หรอครับ
ปิงให้แล้วพี่
อันนี้น่าแก่ครับคนนี้
อะไรนะครับพี่อะไรอะ
ไม่เขาบอกหน้าแก่บอกมึงหน้าแก่
ยังไม่ได้บอกเลยค่ะ
ผมก็โวกมาหาผมอ่ะเนอะไอ้เหี้ย
คุณท็อปสันนะชอบโยงไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ไม่มีครับ
ผมแค่ลองมันการทดสอบสังคมอยากจะลองใจว่าถ้ามันเกิดเรื่องอะไรเงี้ยคุณฟางจะยังอยู่ไหม ที่ผมทำทุกอย่าง
เรื่องอะไรคะ
ก็ทุกอย่างที่ผมทำมาเนี่ยที่ผม ตั้งแต่เกิดมาวันสองวันเนี่ย ผมก็แค่อยากลองใจว่าคุณแบบ จะจริงใจกับผมเปล่า
เอาผลเป็นไงคะ
ก็ต้องรอดูครับยังไม่ชัวร์ ยังวัดอะไรมากไม่ได้ครับตอนนี้ อาจจะเข้ามาแค่ผลประโยชน์หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับแบบน้องผมรวย ถึงหน้าตามัน จะแบบธรรมดา แบบ
เอาอีกแล้ว
รวยเหรอคะ
ใช่ครับ
ฉันไม่รู้เลยนะฉันไม่ได้เข้ามาเพื่อผลประโยชน์เพราะฉันไม่รู้ว่าเขารวย
บอกกูรวยอีกแล้ว
แล้วคุณคิดว่าเขามีอะไรดีอะที่คุณเข้ามา
แค่เขาเป็นคนใจดีค่ะ
ใจดีอะครับ
ใช่
แต่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ
อ่ะ
ไม่ได้ให้คุณแค่คนเดียวคุณยังคิดว่าดีอยู่ปะ
อ่ะ
ก็มันอยู่ที่ความรู้สึกอะค่ะอยู่กับเขาแล้วรู้สึกปลอดภัย
อยู่ท่ามกลางคนเยอะๆมันก็ปลอดภัยแหละครับลองอยู่สองต่อสองสิ ลองไหมล่ะผมพาไปคุณจะได้รู้ว่าจริงๆน้องผมเป็นไง
อี
มาเดี๋ยวผมพาไป
ฮะ
โทรมา
ไปพี่ ไปไหนอีก
ขึ้นมา
ไปพี่ มาขึ้นมา
ผมก็จะรอดูว่าถ้า ได้อยู่กันด้วยกันสองต่อสอง
ไอเจมลงโป๊กครับไอเจมลงโป๊ก
มันจะไม่ทำอะไรคุณอย่างที่มันพูดหรือเปล่า ที่คุณคิดอะ
พาไปไหนวะ ภาพหล่อ
คือเข้ามาก็เจอกันละอยู่ด้วยกันละเนาะ เหมือนนัดกันเนาะ
แล้วก็ทักหา
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบเหมือนรู้ว่าจะเข้าเมื่อไหร่
ทักหากัน
มา อันนี้คือยังไงครับ
ไม่ผมก็ทักหาน้องเขาไงแล้วเขาก็ตอบผมอะไรเงี้ยผมก็ไปรับพาไปฟาร์มอะไรอย่างงี้
อ๋อ ทักในมือถือ
ใช่ทักในมือถือ
อ๋อ ไม่มีทักนู่นทักนี่เนาะ
อะไรนะ
ไม่มีทักนู่นทักนี่เนาะแบบ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ระวังนะระวังนะผมบอก คุณฟังไอ้นี่มันร้าย
ไม่มีครับไม่มี
ผมจะรอดูว่าผลลัพธ์เป็นไงแต่คุณสองคนเดินเข้าไปในบ้านอันนี้เป็นบ้านน้องผม
คนละ บ้านน้องผม
น้องผมเช่าไว้ไม่ใช่น้องโฟกนะบ้านน้องผมในแก๊งนี่แหละ
บ้าน
ใช่ค่ะ
โคตรเหี้ย
ผมจะรอข้างนอกนะครับ
โคตรเหี้ยเลยพี่ชายกู
ยังจอดให้
ไอ้
ก็ลองขึ้นไปดูไปห้องมันมีห้องนึงขึ้นไปบันไดใช่ไหมห้องขวาสุด ขึ้นไปเลี้ยวขวาสุดจะเป็นห้องที่มีคอม
โอเคครับพี่
ใช่ห้ องน้องผมนี่แหละครับใช้ได้เลย
เหี้ยเลยวะ จะมีใบไหม ลองเข้าไปดูห้องนู้นก็ได้ครับผมรอ
ทำไมคะ
เข้าไปดูก็ได้ครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ <laughs> อันนี้พี่ท็อปสันหรือพี่คิวครับกูก็ไม่รู้ ไม่ผมไม่ได้กามผมไม่ได้เข้าไปเลยเฮีย ผมไม่ได้เข้าไปเลย
ทำไมล่ะคะพี่โฟ
อย่าให้เสียตัว ไม่มีพี่ ไอ้เหี้ย พี่ชายกูไม่ครับมันเป็นห้องแบบว่า ปกติมันเป็นห้อง Easter egg อะไรพวกนี้ไงคนที่แบบ อยู่ในเมืองก็ต้องรู้จักอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่อ่ะห้องขวานี้ก็เข้าได้ครับห้องขวา ลองเข้าไปดูครับ สภาพพี่ท็อป ห้องนั้นมีอะไรอ่ะไม่มีครับ จริงๆมันไม่มีอะไรแต่บ้านปู เขาเรียกแบบว่า อารมณ์เหมือนห้องเชือดกันสมัยก่อน นะครับ กับห้องเนี้ย อารมณ์เหมือนห้องเชือดอ่ะ เห็นปะ อารมณ์ประมาณนั้น ลองใจมึงพาขึ้นเตียงนั่งคุยดูสิ เขาจะตอบ มึงจะ มึงดูคนส่งบทไอ้เหี้ย มึงดูคนส่งบทเอา นี่ห้องเข้าได้ครับห้องนี้เข้าได้ มึงดูคนส่งบทอะไอจูส่งแหละ ตะแมนเหรอตะแมนไปกับตะแมนทดสอบสังคม อะไรอะโฟกนั่งเขินพี่ท็อปนั่งแข็ง ดู ไม่เอาพี่ เดี๋ยว น้องเขาเสียคน ไอจูปีนนะ นั่นไงห้อง Easter egg มึงไม่แค่นั่งบนเตียง เอาน้ำให้เขาด้วย มึงดูวันที่พี่ท็อปมาเนี่ยเดี๋ยวกูจะนั่งดูเขาเนี่ยไอ้เหี้ยวันไหนเขา stream นะไอ้สัตว์กูจะมึงยุให้เขามาบ้านปูนะเอ้าเขาหายไปไหนเหรอ มึงยุให้เขามาบ้านปูนะไอ้เหี้ยกูจะรอดู ไอ้สัตว์ แหมทดสอบสังคม พี่ท็อปกู แล้วเขาไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้า ไปไหนละ ไอจูปีนนะ รออะไรอ่ะ ฮัลโหล
ค่ะว่าไง
อ้าวหนูอยู่ไหนอ่ะหาหนูไม่เจอ
อ๋อหนูอยู่ข้างนอกค่ะสำรวจ
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ นี่รอตรงสระน้ำแล้วกันนะ
ได้ค่ะได้
ครับ เขากลัวหนีเลย ไม่แต่เราก็ให้เกียรติไง เขาหนีออกไปข้างนอกก็ถูกแล้วไอ้เหี้ยเราก็ให้เกียรติเราอยู่นอกบ้าน เราก็อยู่นอกบ้านไว้แค่นั้นเอง เขาดูใส่เสื้อตาย ออกมาแล้ว เป็นไงบ้านอันนี้เข้าได้ทุกหลังไอ้ยทางทุกห้อง
อืม
ฮะ
ดีค่ะดีดี
เออ นี่แหละที่มาของเขาหนูรู้ความหมายของบ้านปูยัง หนูลองไปถามปามายัง
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะยังลืมถามมั้ง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวหนูลองไปถามดูได้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าบ้านปู
อืม
พอจะรู้แล้วหรือยัง
โทรถามพี่สมศักดิ์ก่อน
พี่สมศักดิ์เขาชื่อสมศักดิ์เหรอ
ใช่ค่ะเขาชื่อสมศักดิ์
อ๋อ
แฮม มีเรื่องสอบถาม
มีเรื่องสอบถาม เดี๋ยวเราก็เป็นสุภาพบุรุษ นั่งแช่อ่างจากุชี่ มันท่าเฮียอะไรวะซิทแชร์ที่มันแบบ กางแขนอะ ซิท
ตัดสายหนูอะหนูถามบ้านปูคืออะไรเขาตัดสายเลยแล้วบอกไม่ต้องรู้ดีกว่า
อ้าว เออนั่นแหละ อันนี้แหละคือตำนานบ้านปูทดสอบสังคม
อืม
ใช่ ดีแล้วแหละ หนูมาก็แบบว่า แค่ให้รู้ ไป ออกไปข้างนอกก็ได้
ค่ะ
นี่มันมีโป่งทีวีด้วยนะ แต่อันนี้ไม่รู้ดูได้เปล่าอ๋อดูไม่ได้ ปกติมันอาจจะดูได้ อ้าว โดนทิ้ง
เอาแล้วไปยังไงคะ
ไป เราก็คงต้องวิ่งกลับ
วิ่งไหวเหรอคะ
ไหวครับ ตัวหนักแค่ไหนก็วิ่งไหวหยอกหยอกหยอก
อืม
วิ่งได้วิ่งได้ ใกล้ๆนี่เอง ที่ท็อปกูทิ้งกูซะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ค่ะมันหนูสงสารพี่อะค่ะพี่เออแป๊บหนึ่งนะคะมีคนทักมา
ทำไมอะ ได้ได้ได้ ท่าไหนมันถึงจะกระโดดได้วะ มันต้องให้ น้องเขาทำท่าไหนวะมันถึงเราจะวิ่งแล้วกระโดดได้วะ
คิดถึงยังคะ
หืม
คิดถึงหรือยัง
ยังใกล้แต่ใกล้แหละเดี๋ยว
เออ
ฮะ
ยังมีคนมารับค่ะ
ใครมารับสมศักดิ์อะเหรอ
เออใช่ค่ะพี่สมศักดิ์จะมารับ
โอเคได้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  เอาเนี่ยนะ
ฮัลโหลครับอันนี้ทำอะไรกันมาครับนี่
ไปนี่มาครับบ้านปูครับ
ไปทำไม ไปทำไมครับอันนี้ถามได้ไหม
ไม่ไม่ พี่ท็อปสันพาไปครับพี่ท็อปสันพาไป แต่ก็ให้น้องเขาไปชมบ้านครับผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไร
ใช่เหรอฟัน
ใช่ค่ะใช่พี่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
แล้วไป เมื่อกี้น้องโทรมาถามบ้านปูคืออะไรสะดุ้งเลยกู
ใช่ผม ก็ให้น้องเขารู้จักคนอื่นดีกว่าครับรู้จักผมเดี๋ยวมันไม่ดี
อันนี้ทำท่าไหนคุยกันครับเนี่ย
อะ หมายถึงอะไรนะครับ
อะ ทำไปท่าไหนไปคุยกันได้ครับอันนี้ถามได้ไหม
อ๋อ เจอกันหน้าโรงพยาบาลครับก็เลยชวนกันไปฟาร์ม
เจอหน้าโรงพยาบาล อื
ใช่แล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆครับ
ม
เรื่อยนี่กี่วันแล้ววะ
ดี ได้ข่าวจากบอสมานิดหน่อยว่า สาวเยอะนี่ใช่ไหมนับอันนี้ถูกไหม
อืมไม่มีครับ
อืม
ไม่มีครับไม่มี
เนี่ยคำพูดนี้เชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เชื่อ
อันนี้
อาจเชื่อไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับดูการกระทำก็ได้ครับดูการกระทำก็ได้
จริงจังไหมครับ
อะไรนะครับ
ถามว่าจริงจังไหม
เอาจริงจังครับจริงจังจริงจัง
อืม รู้จักกันนานยังครับ
ไม่นานครับเพิ่งรู้จักกันครับ
กี่วันละครับกี่วันละ
เฮียละกี่วันแล้ววะแชท กี่วันแล้ววะ
3-4 วันมั้ง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่ถึงอาทิตย์ด้วย
ใช่ครับยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ
อืมเข้าบ้านปูกันแล้ว
ไม่ ตาท็อปสารพามา
อ๋อบอสพาไป
ผมก็เลย ผมก็เลยไม่ตอนแรกไม่รู้ว่าจะพามาบ้านปูครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แต่สารมันคนละแบบเลยครับตะกี้บอสผมบอกว่าคุณคิวเป็นคนพามานะ
นะ
อืม
ใครพามาครับ
บอกว่าคุณเป็นคนพามาผมก็เลยงงอยู่สรุปยังไงครับอันนี้
ไม่ใช่นะถามฟานก็ได้
ปานว่าไป
ก็พี่ท็อปสันพอพามานี่ สมศักดิ์
อืม
เป็นบทพี่ชายห่วงน้องสาวเหรอ
กูห่วงมาตั้งนานแล้วฟัน พ่อมึงไม่อยู่พ่อมึงก็ฝากกูดูเด้อ หรือยังไงหรือต้องตามพ่อมาไหม
ไม่ดีกว่า
เดี๋ยวใครก็ต้องสแกนนิดนึงเปล่าใช่หรอ คุณคิวเลี้ยงน้องผมไหวไหม
อะ อะไรนะครับชื่อโฟกครับ
เลี้ยง เออใช่คุณโฟกเลี้ยงน้องผมไหวไหม
อ่า ก็ผมก็ไม่ได้รวยครับตามมีตามเกิดแต่ก็เต็มที่ครับ
เอาอย่างนี้ข้าวน้องผมต้องหากินหรือคุณโฟกให้อ่ะ
ล่าสุดเพิ่งให้ผมมาสามจานครับ
คุณโฟก ใช่ไหมเนี่ย
ไม่แต่ผมก็ไม่อยากให้เขาให้เหมือนกันแต่เขา เอามาให้เขาบอกเขาอยากให้ครับ
อื
ใช่ใช่
ม
แต่ผมก็แบบตอบแทนด้วยว่าเดี๋ยวถ้าผมว่างอะไรเงี้ยครับผมพาไปฟาร์ม
อืม
ใช่ครับ
เดินทำมาหากินไงคะ
ผมขับ BM อะไรชีวิตข้างนอก
ก่อร่างสร้างตัวด้วยช่วยกันซะด้วย อืม
ลุงยิ้มเป้ยอ้าวไม่ให้กูยิ้มเลย
ที่ป้าต้องว่างขนาดไหนถึงต้องมาส่งบอดี้การ์ดมาดูแลถึงที่อ่ะ
ก็ไม่ได้ว่างหรอกก็ฝากฝังเป็นนั้นแหละ ลูกสาวคนเดียวมันนะ ไม่อยากให้ใครมัน ใจร้ายใส่หรอกใช่ปะล่ะ มันก็ห่วงของมันนั่นแหละ ถึงปากบอกถึงปากจะร้ายอ่ะแต่ก็ดูมันทำแล้วกัน ใครลำบากกูอีก ใช่ปะล่ะ ไปแล้วน้องสาวพี่ก็ต้องเต็มใจเลย
เนี่ย
เต็มใจดูแลอยู่ละ
ไอ้เหี้ย
นะ ดูไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมคุณพบ
ไม่มีครับไม่มี ผมเป็นคนตรงๆครับซื่อๆตรงๆไม่โกหกกัน
อืมก็ตรงแล้วครับ ในไฟขนาดใส่หูผมใส่หูฟังยังได้ยินทะลุเลยน่ะไม่
ฮะ
มันยังไงที่เราแทงกันอ่ะ
ตอนไหนครับ
อืม จำไม่ได้ซะละ
แห่งไหนอ่ะ
แล้วก็ตีกันอยู่น่ะ
แห่งไหนคะ
ตอนไหนครับ
นู้นกี่วันที่แล้ววะก่อนหน้าเนี้ยที่เราไฟกันถึงตีสองอ่ะ
อ๋อครับ อ๋อ
เออนั่นแหละ
ไออันนั้นมันแค่คอไฟครับคอไฟเฉยๆ ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ
ก็จะแซวเล่นไปงั้นแหละแซวเล่นไปงั้นแหละ
อ่าใช่ครับผมไม่คนมีไม่มีอะไรครับผมไม่ได้อคติอะไรอยู่แล้ว
จะเดินกันต่อแล้วครับอันนี้
ใช่อ่ะเห็นว่าจะมารับไหมครับตอนแรกว่าจะไปสภาแล้วก็ไปเบิกรถปุกปิกมา ใกล้ๆ แล้วก็รถจอดอยู่โรงพยาบาลครับยืมน้องมาอยู่
อืม ปายมีรถไหม
ไม่มีค่ะ แต่มอไซค์
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ้าพี่เพิ่งยืมเงินหนูไปนั้น100,000อ่ะ จะมีอะไรอ่ะตอนเนี้ยหนูมีแค่ตัวน่ะ
เฮ้ยคุณฟอกอันนี้คุณนายอะไรครับเนี่ย
อะอะไรนะครับ
ไออะไรครับอันนี้
อะ ไม่ถึงเลยครับ
อ่ะน่าจะได้ยินเสียงนกเสียงอะไรแถวนี้แหละ นิดหน่อย อ่าคุณโฟกคุณโฟกขึ้นรถมาครับขึ้นรถมาเดี๋ยวผมไปส่งสภาก็ได้ไป
อ๋อ โอเคได้ครับได้ได้
ไปอยู่นี่แหละครับ
อะไรวะ
เอางี้คุณโฟกไหนๆก็อยู่กันสองคนละ
แทง ครับ
เดี๋ยวน้องสาวผมสวยไหม
ครับน่ารักครับ
อ๋อน่ารักด้วยนิสัยเป็นไงครับนิสัยคิดว่าเป็นไง
นิสัยดีครับนิสัยดี
อืมลองพูดถึงข้อดีของน้องผมมาสักสามข้อสิ
สามข้อแล้วหนึ่งอยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับสองคือทำให้เรายิ้มได้ตลอดเวลาสามคือเป็นคนใจดีครับ
อืมสามข้อ อืม
นะครับ นี่คือหลักๆเลยถ้าพูดมาในหัว จริงๆได้อีกเป็น10ข้อเลยนะครับ ถ้าให้บอก
อุ้ย ไหนไหนลองครับลองดูสิอยากรู้ว่าคุณเป็นไง
อะไรนะครับ โหใจดีมีเมตตา take care ตลอดเวลาใส่ใจผมทุกเรื่อง นี่ผมบอกเลยผมได้ยาวๆครับกับคนเนี้ย
อืม พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ครับ
โอเคโอเคผมวางใจครับผมวางใจถือว่าผมวางใจแล้วแต่ผมก็จะคอยดูเรื่อยๆครับ
ได้ครับดูได้เลยครับผม
ก็ฝากดูแลด้วยแล้วกันครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยว่างแหละ
ได้ ได้ครับได้
โอเคครับขอบคุณมากครับที่มาคุยกับน้องผมเรียกน้องผมครับ
ครับ คุณชื่ออะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
สมศักดิ์ครับสมศักดิ์
อ๋อนี่ชื่อจริงๆใช่ไหมครับตอนแรกนึกว่า ฟานแก้งสมศักดิ์
ไม่แกล้งครับสมศักดิ์ครับของจริงเลย สมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์โอเคครับได้ครับคุณสมศักดิ์
ใช่ครับใช่ใช่ ครับผมฝากด้วยครับฝากด้วย
ครับ ได้ครับไว้เจอกันครับผมขอบคุณครับ
เชิญครับผมครับ
ครับ ไอ้เฮียชื่อจริงๆสมศักดิ์ ตัวละครลับเพียบ เออตัวละครลับเพียบ ปานคนรู้จักเยอะก็น้องเป็นคน friendly อย่างนั้นนะเนาะ ก็ต้องมีคนรู้จักเยอะแหล้ว มาครับ เราไปเอารถหน้าโรงพยาบาลกัน สมศักดิ์อยู่ แป๊บนึงนะ จัด อะไร พี่กู ไอ้เหี้ยพี่กูจัดเลย จัดอะไร จัดอะไรก่อน
พี่สมศักดิ์เขาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดูเป็นคน ตรงไปตรงมาเหมือนผมเนี่ยครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็แลดูเป็นห่วงหนูอยู่ แต่แบบเป็นห่วง ไปเอาคันนู้นกันดีกว่าไป
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ